สวยอ่ะ ชอบสีเหลือง เอาสีนี้ เอาสีนี้ เอาอันนี้ เอาอันนี้ จะเอาอันนี้ ฮัลโหลนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ FrishDie Cesh Gamer DS อีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้มาอยู่ใน map โลกกว้างก็คือ map สอนทำนั่นเองนะครับ ก็ จะมาสอนวิธีการทำแกะเปลี่ยนสีนะครับ หลายคนก็คงรู้แล้วนะครับ แต่ว่าผมอยากจะเอามาทำอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็คลิปนานเกินไปนะครับ ก็เราต้องเลือกสีตามนี้นะครับ เนี่ยที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ก็สามารถหาได้จากทรัพยากรทั่วไปในหมวดเอาชีวิตรอดนะครับ ก็เอากดค้างไปที่สัตว์ตัวนั้นนะครับ เอ้ย เอากดเข้าไปที่ แกะตัวนั้นนะครับ ก็วิธีเปลี่ยนสีก็ง่ายๆ หลายคนก็รู้แล้ว แต่ว่า คืออยากจะเอามารีวิวอีก เพราะว่า ผมก็รู้นานแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำนะครับ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกนะครับว่าฝนมันก็ตกนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้มันก็งานเข้าเยอะมากเลย มันก็เลยไม่แทบจะไม่มีโอกาสได้ ลงคลิปนะครับ แล้วก็เน็ตก็มีปัญหาบ่อยมาก ก็เลยแบบ ก็ ขออภัยด้วยนะครับสำหรับน้องที่มาเร่งนะครับ กับเอ่อพี่ๆ คลิปอะเมื่อไหร่จะลงลงใหม่ยังอะไรอย่างนี้ นะครับ ก็ขอบอกว่าให้รอก่อนนะครับ เพราะว่า อ่าช่วงนี้ก็ โอ้ยเอาเอา ช่วงนี้ก็ต้องแบบรอโอกาสว่างๆก่อน ก็อย่างที่บอกนะครับ ว่างเมื่อไหร่จะแคส เพราะว่าช่วงนี้มันก็งานเยอะมากเลย หลายคนก็คงรู้ โอเค ก็จะได้มาประมาณเท่านี้นะครับ โอเค ก็ลองเอาไปทำกันดูในหมวดเอาชีวิตรอดได้นะครับ ของพวกนี้ก็หาได้จากดอกไม้ทั่วไปนะครับ แล้วก็เอามาคราฟ นะหลายคนก็คงรู้แล้ว แต่บางคนก็บอก บางคนก็ไม่รู้นะครับว่า อ่า มันมีประโยชน์ยังไง เอาไว้ทำอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ มาบอกแล้วนะครับ ว่ามันมีประโยชน์มากแค่ไหน เอาไว้ทำอะไร แล้วก็ ก็คือเอาไปทำเป็นฟาร์มแกะหลากสีได้นะครับ แล้วก็ ก็คือทำฟาร์มแกะหลากสี แล้วก็เอาไปตัดขนแกะทำแบบเป็นสายรุ้งขึ้นฟ้าอะไรเงี้ย นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรอีกแล้วก็มาสอนทำแค่นี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอ่อ ลืมอีกแล้วถ้าดูคลิปนี้จบนะครับ อย่าลืมนะครับ รบกวนช่วยกด Subscribe Like and Share ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ